เรื่องราวของรถไฟขบวนสุดท้ายที่เชื่อมระหว่างความเป็นกับความตาย รถไฟที่จะพาผู้โดยสารไปสู่สถานีลึกลับ รถไฟที่จะทำให้หวนนึกถึงอดีต และได้เจอกับคนที่เราอยากเจอมากที่สุด สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาสรุปเนื้อเรื่องและรวมฉากจบทั้งหมดในเกม The Ghost Train กันนะครับ เราจะได้รับบทเป็นเคนสุเกะทานากะ อายุ 42 ปี พนักงานขายประกันที่กำลังเดินทางกลับบ้านด้วยรถไฟฟ้าใต้ดิน ในวันที่ 24 กรกฎาคม หลังจากเลิกงาน เราก็กำลังจะเดินทางกลับบ้าน ระหว่างรอรถไฟขบวนสุดท้ายมาเนี่ย เราก็ได้แวะเข้าห้องน้ำซื้อน้ำจากตู้กดและสูบบุหรี่ เมื่อรถไฟมาถึง เราก็ได้รีบขึ้นรถไฟไป เคนสุเกะจะมีที่นั่งประจำคือตู้รถไฟที่ 2 ที่นั่งริมสุด แต่ก่อนจะเดินไปถึงเนี่ยเราก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มานั่งที่รถไฟขบวนนี้เป็นประจำ แต่เราเนี่ยจะไม่เคยคุยหรือทักทายเธอเลย เมื่อมานั่งที่ประจำเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเผลอหลับไป เราจะสะดุ้งตื่นขึ้นและเห็นว่ารถไฟเนี่ยมันไม่จอดที่ป้ายที่เราจะลงนะครับ เราเลยได้ลองไปถามผู้หญิงที่นั่งตู้เดียวกับเราดู แต่เธอก็ไม่รู้อะไรเลย เราจึงตัดสินใจที่จะไปตู้ของคนขับรถไฟ แต่ระหว่างทางไปเนี่ยก็มีชายร่างท้วมคนหนึ่งนะครับมาขวางทางไว้ไม่ยอมหลบทางให้ โดยเราต้องไปหาจักจั่นทั้ง 3 ตัวที่หลุดไปจากกล่องของเขาเนี่ยมามอบให้กับเขานะครับ แล้วเขาก็จะหลีกทางให้เรา หลังจากที่เราได้คุยกับคนขับรถไฟเนี่ยเขาจะเอ่ยขอโทษก่อนที่จะจอดรถไฟให้นะครับ ตัวเราจะลงจากรถไฟด้วยอารมณ์เสียเล็กน้อย แต่ก็เหนื่อยมากๆแล้ววันนี้จึงได้กลับบ้านไปโดยที่ไม่ได้สนใจอะไรนะครับ วันต่อมาวันที่ 25 กรกฎาคม หลังเลิกงาน ตัวเราได้เดินทางกลับบ้านตามปกติเหมือนเมื่อวาน และในขณะที่เราอยู่ในห้องสูบบุหรี่เนี่ยเราก็ได้เห็นไฟฝั่งตรงข้าม มันกระพริบแปลกๆนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อขึ้นรถไฟมาเนี่ยเราก็ไปที่ตู้ที่ 2 เหมือนเดิม และได้เจอกับผู้หญิงคนเมื่อวานนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราได้ไปพูดคุยกับเขาด้วย แต่ว่าเธอมีท่าทางอารมณ์เสียเล็กน้อยนะครับ เราได้ไปนั่งที่เดิมแล้วก็เผลอหลับไป พอตื่นมาเนี่ยเจอกับเด็กผู้หญิงที่เธอกำลังตามหาพ่ออยู่ เธอขอร้องให้เราช่วยเธอหาพ่อนะครับ เราก็จะเดินตามหาพ่อเธอบนรถไฟไปสักพัก แต่ก็ไม่เจอวี่แววของพ่อของเด็กคนนี้เลยนะครับ แต่แล้วเนี่ยเด็กก็จะวิ่งหนีเราไปนะครับ พอเราวิ่งตามไปเนี่ยจู่ๆเราก็จะเจอศพคนแก่คนหนึ่งเนี่ยตกลงมาที่หน้าเรานะครับ แล้วเราก็สะดุ้งตื่น สิ่งที่เราเห็นเมื่อกี้นั้นเป็นเพียงความฝันนะครับ บางทีเนี่ยอาจจะเพราะว่าตัวเราเหนื่อยจากการทำงานมานะครับ ก็เลยฝันอะไรแปลกๆ วันที่ 26 กรกฎาคม อีกวันที่เหนื่อยจากการทำงานนะครับ ก่อนขึ้นรถไฟเนี่ยตอนที่อยู่ที่ห้องสูบบุหรี่เนี่ยเราได้เจอกับวิญญาณผู้หญิงคนหนึ่งที่ฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วสักพักเนี่ยเธอก็ได้หายไป หลังจากขึ้นรถไฟมา วันนี้เราจะไม่เจอผู้หญิงคนเดิมแล้ว และที่นั่งของเราเนี่ยมีอะไรบางอย่างวางอยู่ด้วย พร้อมกับคลุมผ้าสีดำไว้ทำให้ตัวเราเนี่ยเลยต้องมานั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ พอนั่งไปสักพักเนี่ยไฟก็จะดับลง เราเลยจึงจะเดินไปที่ห้องควบคุมนะครับ เพื่อสอบถามกับคนขับรถไฟ แต่ว่าประตูเนี่ยมันถูกล็อกอยู่ เราได้เดินกลับมาที่ตู้รถไฟที่เราเคยนั่งนะครับ เราได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเธอเนี่ยจะให้เราแก้ปริศนาบนรถไฟนี้นะครับ เกี่ยวกับการฟังเสียงในแต่ละตู้รถไฟ เมื่อฟังเสร็จเนี่ยเราก็ต้องมาบอกกับเธอนะครับ ว่าเสียงที่เราได้ยินเนี่ยคือเสียงอะไรบ้าง เมื่อเราบอกกับเธอเรียบร้อยแล้วเนี่ย เธอก็จะบอกกับเราเกี่ยวกับผู้ช่วยเหลือนะครับ ที่จะคอยช่วยเราในรถไฟขบวนนี้ และเมื่อเราเดินมาถึงตู้รถไฟที่ 5 นะครับ เราก็จะเจอกับคุณชิมิสุ คุณชิมิสุเนี่ยเขาเคยเป็นอาจารย์สมัยเรียนนะครับ เราจะเข้าใจว่าคุณชิมิสุเนี่ยแหละ น่าจะเป็นผู้ช่วยเหลือของเรานะครับ เขาจะบอกกับเราว่าเราไม่ควรอยู่บนรถไฟขบวนนี้ และไม่ควรนั่งจนมันไปถึงสถานีปลายทาง เราต้องลงจากรถไฟนี้ไป โดยการที่เราต้องฟังเสียงเมื่อรถไฟจอดแต่ละสถานีให้ดี ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราต้องคอยฟังเสียงด้วยนะครับว่าเมื่อรถไฟจอดแล้วเนี่ยเสียงดนตรีที่เล่นเนี่ยต้องเป็นเสียงเดียวกับตอนที่เราเคยอยู่ที่ชานชาลานะครับ ซึ่งก็จะเป็นสถานีที่ 3 เมื่อเราลงสถานีที่ถูกต้องแล้วเนี่ยเราก็จะได้กลับบ้านในที่สุด วันที่ 6 สิงหาคม วันนี้เหมือนว่าเราจะไม่สามารถผ่านประตูลงไปยังรถไฟฟ้าชั้นใต้ดินได้ เพราะว่าบัตรของเราเนี่ยน่าจะมีปัญหาทำให้เราเนี่ยต้องเดินไปซื้อตั๋วมาแทนนะครับ หลังจากเราเข้ามาได้เนี่ยเราก็จะได้เจอเหตุการณ์ไฟกระพริบอีกครั้งนะครับ และได้เจอวิญญาณผีผู้หญิงอีกครั้งหนึ่งที่เราเคยเจอเมื่อวันก่อน แล้วภาพก็จะตัดมาตอนที่เราขึ้นรถไฟเรียบร้อยแล้ว วันนี้เนี่ยรถไฟก็ไม่ยอมจอดสถานีที่เราจะลงอีกแล้ว เราเลยจะเดินไปที่ห้องควบคุมรถไฟนะครับ แต่พอมาถึงเนี่ยเราก็ไม่เจอใครเลยนะครับ เราเลยจะพยายามหยุดรถไฟ แต่แล้วก็ได้เจอกับเหตุการณ์ที่รถไฟเนี่ยพุ่งเข้าชนเด็กนักเรียนหญิงคนหนึ่ง หลังจากนั้นรถไฟทั้งขบวนเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยเลือด ซึ่งตรงนี้เราต้องแก้ไขปริศนาด้วยการเอาสิ่งของต่างๆ ไปวางให้ตรงกับภาพที่สะท้อนบนกระจกของรถไฟนะครับ ซึ่งภาพที่สะท้อนบนกระจกของรถไฟเนี่ยจะเป็นภาพของคนที่เสียชีวิตไปแล้ว แต่พอหลังจากเราวางของเสร็จเนี่ยเราก็จะได้เจอกับผีผู้หญิงตัวขาดครึ่งนะครับ หรือว่าเทเคเทเคนั่นเองนะครับ ที่เธอเนี่ยถูกรถไฟชนเมื่อกี้นะครับ เธอจะมาวิ่งไล่ล่าเรานะครับ ตรงนี้เนี่ยไม่ว่าเราจะหนีทันหรือไม่ก็ตามนะครับ ภาพจะตัดมาตอนที่เราโผล่มาที่สถานีรถไฟคิซารางิและได้เจอกับคุณชิมิสุอีกครั้ง เขาจะแนะนำเราว่าเราไม่ควรอยู่ที่นี่ และให้เราโทรไปหาเบอร์บ้านของตัวเองซะ เราก็จะเดินตามทางรถไฟมาเรื่อยๆนะครับ จนเจอตู้โทรศัพท์ ซึ่งเราจะสามารถโทรได้ครั้งเดียวนะครับ เนื่องจากตู้รับแค่เหรียญ10 เยนและเหรียญ100 เยน แต่ในตัวเราตอนนี้เนี่ยมีแค่เหรียญ10 เยนกับเหรียญ50 เยนนะครับ และตรงนี้ก็จะนำไปสู่ฉากจบทั้ง2แบบฉากจบแบบ Bad Ending นะครับจะเกิดขึ้นเมื่อตัวเราเลือกตัวเลือกใดก็ตามที่ไม่ใช่การโทรไปที่เบอร์บ้านนะครับ ทุกคนที่เราโทรหาเนี่ยจะไม่มีใครช่วยเราได้เลย แต่เราจะได้รู้เรื่องราวในอดีตว่าตัวเคนสุเกะนั้นเป็นคนที่นิสัยไม่ดีนักในสมัยเรียนนะครับ เขาเคยแกล้งเพื่อนทำตัวเกเร แล้วก็ภรรยาของเขาไอโกะก็เป็นคนที่นิสัยไม่ดีด้วยเช่นกัน ซึ่งชายร่างใหญ่ที่ตามหาแมลงที่เราเคยเจอบนรถไฟนั้นเนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เคยโดนตัวเราแกล้งในสมัยเด็กนะครับ เขาจะมีชื่อว่าไดชิ และตัวเขาเนี่ยก็คงนั่งรถไฟสายนี้เพื่อไปยังโลกหลังความตายเช่นเดียวกับคนอื่นๆที่เราได้เห็นบนรถไฟ หรือว่าได้เห็นภาพสะท้อนบนรถไฟนะครับ และเมื่อคุยโทรศัพท์จบสุดท้ายเนี่ยจะไม่มีคนมาช่วยเรานะครับ ตัวเราเลยตัดสินใจที่จะเดินไปตามทางรถไฟเรื่อยๆ จนได้ไปเจอเข้ากับวิญญาณกลุ่มหนึ่งที่ขวางทางเราไว้นะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นเหล่าวิญญาณทุกดวงที่เราได้เห็นบนรถไฟนั่นเองนะครับ และตัวเราก็จะติดอยู่ที่สถานีคิซารางิไปตลอดกาล ฉากจบแบบ Good Ending จะเกิดขึ้นเมื่อในวันที่ 26 นะครับ ที่เราต้องเลือกลงสถานีที่ถูกต้องเนี่ย ถ้าหากเราเลือกไม่ถูกนะครับ เราก็จะไม่ได้เจอกับคุณชิมิสุนะครับ ซึ่งถ้าเราเลือกสถานีที่ 3 นะครับ เราก็จะได้เจอกับคุณชิมิสุที่สถานีคิซารางิแห่งนี้นะครับ เมื่อเราคุยกับคุณชิมิสุเนี่ย แล้วเราเดินไปที่ตู้โทรศัพท์เพื่อโทรหาเบอร์บ้าน คนที่รับสายเนี่ยจะเป็นภรรยาของเรานะครับไอโกะ ซึ่งเธอได้หายตัวไปเมื่อ 2 ปีที่แล้ว เธอจะมารับเราที่สถานีคิซารางิแห่งนี้ แล้วไปส่งเราที่บ้าน ตรงนี้เนี่ยอธิบายได้ว่าภรรยาของเราก็น่าจะเสียชีวิตไปนานแล้ว และที่สถานีคิซารางิแห่งนี้ เปรียบได้กับสถานีปลายทางที่เข้าสู่โลกหลังความตาย หรือสถานีที่เราวิญญาณจะเดินทางมานะครับ ภรรยาของเราเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่นี่นะครับ เลยสามารถที่จะช่วยเราและพาออกไปจากสถานีนี้ได้ ส่วนสาเหตุที่ว่าคนที่ยังไม่ตายอย่างเคนสุเกะเนี่ยทำไมถึงมาอยู่บนรถไฟขบวนนี้ได้ อาจจะมาจากการจมอยู่ในความเศร้าของการจากไปของภรรยานั่นเองนะครับ ประกอบกับความผิดบาปในใจที่ตัวเองเคยทำตัวไม่ดีไว้ด้วยนะครับ สังเกตจากวิญญาณอื่นๆที่อยู่บนรถไฟนะครับ ส่วนมากเนี่ยก็เหมือนจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่เป็นปมหรือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับทำให้วิญญาณต่างๆเนี่ยได้มาอยู่ที่รถไฟขบวนนี้ ยกเว้นวิญญาณเดียวที่ดูจะไม่มีเหตุจูงใจอะไรเลยก็คือคุณชิมิสุนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยน่าจะชราภาพตายนะครับ เลยกลายมาเป็นผู้คอยช่วยเหลือและนำทางตัวเราไปสู่ทางออกไปจากสถานีคิซารางิแห่งนี้ ส่วนวิญญาณผีผู้หญิงเทเคเทเคนะครับอาจจะตายเพราะว่าเธอฆ่าตัวตายโดยให้รถไฟชนนะครับจนตัวขาดครึ่ง แล้ววิญญาณก็เลยสิงอยู่ที่รถไฟขบวนนี้ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่สร้างโดยอิงตำนานเรื่องเล่าชื่อดังของญี่ปุ่นนะครับก็คือเรื่องสถานีคิซารางิเป็นผลงานเรื่องสยองขวัญออนไลน์บนเว็บไซต์ 2 Channel เรื่องนี้เนี่ยได้ถูกโพสต์ไว้เมื่อเดือนมกราคมปี 2004 โดยเป็นการเล่าเรื่องทั้งหมดผ่านเว็บบอร์ดนะครับโดยหญิงสาวที่เรียกตัวเองว่าฮาซุมิฮาซุมิเนี่ยได้โพสต์ในกระทู้หนึ่งของเว็บบอร์ด 2 Channel ว่าเธอได้เจอเรื่องแปลกๆบนรถไฟขบวนหนึ่งนะครับรถไฟขบวนที่เธอนั่งมาเนี่ยมันแปลกมากมันได้พาเธอไปลงที่สถานีคิซารางิแล้วเธอก็ได้เจอเหตุการณ์แปลกๆมากมายนะครับทั้งการปรากฏตัวของวิญญาณ หรือว่าอะไรต่างๆที่ไม่สามารถจะอธิบายได้นะครับเธอเนี่ยไม่สามารถหาทางกลับบ้านได้ เธอได้พยายามติดต่อที่บ้านนะครับแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากชาวเน็ตในเว็บบอร์ดด้วย แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยแบตโทรศัพท์ของเธอก็หมดนะครับแล้วเธอก็ได้หายไปไม่ได้พิมพ์อะไรต่อในกระทู้อีกเลยทำให้ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอนะครับและเรื่องของสถานีคิซารางิเนี่ยก็ยังมีเรื่องเล่าอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับที่เกี่ยวข้องกับสถานีนี้ และนั่นก็คือเรื่องราวและฉากจบทั้งหมดของเกม The Ghost Train นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับกันไว้ด้วยนะครับ แล้วไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ